คอยมานานเมื่อวานนี้บอสนิดอรพันธ์แห่งค่ายโพลีพลัสก็ถือฤกษ์ดีบวงสรวงละครรักไม่มีวันตาย ที่ได้อดีตคู่รักโดมปกรณ์ลัมและ Ploy Chermarn มาประกบคู่ลงละครด้วยกันเป็นครั้งแรก กับเรื่องราวความลึกลับความผูกพันและคำสาปที่รอการปลดปล่อย ของหนุ่มนักสะสมวัตถุโบราณผู้สืบทอดคำสาปผีดูดเลือดจากผู้เป็นพ่อ และสาวนักโบราณคดี ซึ่งบรรยากาศงานบวงสรวง สื่อมวลชนต่างถามถึงประเด็นการมาเล่นละครคู่กันของอดีตคู่รักคู่นี้ค่ะ
คือมันต้องมีอยู่แล้วนะพี่โดมแต่ว่าตัวเราทั้งสองคนก็ชัดเจนยังไงมันก็ชัดเจนอย่างนั้นเรื่องข่าวกับการเต้าข่าวยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้
ใช่ครับ เหมือนทำงานกับเพื่อนอ่ะมันก็คุ้นเคยอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับทุกๆคนดีกว่าทำงานคนแปลกหน้าครับทุกคนต้องเข้าใจครับในหน้าที่การงานของโดมอะครับเพราะฉะนั้นแล้วงานก็คืองาน
เหมือนกันค่ะงานก็คืองานเรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัวเอ้ไม่ได้ก๊อปปี้ไม่ได้ก๊อปปี้เดี๋ยวตีเลย
เอ้า ลอกกันบ้านอ่ะ
เรื่องนี้ยังได้แน็กชาลีไตรรัตน์กันกันตถาวรและนักแสดงอีกคับคั่งร่วมแสดง โดยเตรียมเปิดกล้องถ่ายทำเร็วๆนี้ค่ะ โซพิดาสุขันโทรายงาน